กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมอันเป็นที่รักและเคารพผมยังอยู่ที่บริษัทโอมหารวยจำกัดอยู่นะฮะเป็นผู้สร้างยันนะโมพุทธายะซึ่งหลายท่านก็รักเคารพบูชากันมากมายท่านผู้ชมครับพูดถึงความเชื่อนะฮะที่วัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย วัตถุมงคลที่โด่งดังมีกระแสกันทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยนั่นก็คือไอ้ไข่ครับนี่นะครับไอ้ไข่ของเราที่โด่งดังมากในประเทศไทยที่วัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองครับท่านผู้ชมครับตามตำนานเนี่ยกล่าวไว้ว่านะฮะ ที่วัดเจดีย์เมื่อหลายร้อยปีก่อนเนี่ย มีพระรูปหนึ่งฮะ ไปปักกลดแล้วก็จำวัดอยู่ที่นั่นแล้วก็ได้นิมิตฝันถึงเด็กกุมารท่านหนึ่งมาวิ่งเล่น และที่สำคัญครับพอตื่นเช้ามา หลวงพ่อรูปนั้นก็ได้ไปบอกชาวบ้าน บอกว่าเจอเด็กกุมารมาเข้าฝันแล้วก็วิ่งเล่นอยู่ที่วัดแห่งนี้ และที่สำคัญหลังจากนั้น หลวงพ่อก็บอกว่าวัดแห่งนี้ จะเป็น ขุมสมบัติมหาสมบัติที่สร้างความร่ำรวยให้กับจังหวัดนี้และแล้วครับก็ได้มีคนมาปั้นรูปของไอ้ไข่ แล้วก็มีคนไปกราบสักการะบูชาขอโชคขอลาภขอพรกันมากมายแล้วหลายท่านก็สำเร็จหลายท่านก็ไม่สำเร็จ ท่านที่สำเร็จนะฮะ ก็นำไก่ซึ่งเป็นรูปปั้นไก่ชนไปแก้บนเต็มวัดบนพื้นที่ของวัดเนี่ยโอ้โหใหญ่โตมาก ก็มี รูปไก่ชนเป็นรูปปั้น ให้ไปแก้บนอยู่ที่วัดมากมายครับแล้วทีนี้ล่ะครับท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่า ไอ้ไข่ศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่ศักดิ์สิทธิ์จริง เราจะไปสอบถามสัมภาษณ์ชาวบ้านนะฮะให้มาดูเลยว่าแต่ละคนใช้วิจารณญาณในการคิดอย่างไรครับ
ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าเห็นคนไปกราบไหว้กันบ่อยเยอะค่ะ เคยขอครั้งเดียวค่ะ
ครั้งเดียวแล้วได้ไหม
ได้อยู่ค่ะ
อ๋อได้อยู่ใช่ไหมอ๋อโอเคแสดงว่าก็เชื่อเหมือนกันสิว่าไอ้ไข่ใช่ไหมอืมโอเค
ก็เชื่อค่ะ
ที่บ้านมีค่ะม
อื
ี
มแล้วเคยได้รับโชคลาภจากไอ้ไข่ไหม
ไอ้ไข่วัดเจดีย์ ได้รับเคยได้รับโชคลาภจากพี่ไข่อยู่บ้างค่ะ
อืมแล้วเชื่อไหมว่าพี่ไข่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริง
ค่ะ ในส่วนตัวแนทเองนะคะแนทเชื่อว่าพี่ไข่ มีอยู่จริง
อื
ค่ะ
ม
อ่าก็เคยได้ยินมานะคะก็เชื่อค่ะ
อื
ค่ะ
มแล้วส่วนตัวเนี่ยเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการไปขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่ไหม
ยังค่ะ
อ๋อยังใช่ไหม
ยังไม่เคยค่ะค่ะ
เล็ก มีประสบการณ์ไหม มันไม่ค่อยมีเพราะว่าเล็กอะค่ะเคยไปขอแล้วขอโชคขอลาภแล้วก็ไม่ค่อยมีผลกลับมาหาเล็กอะค่ะ
อ๋อแสดงว่าไม่เคยได้โชคลาภจากไอ้ไข่เลยเคยคิดไหมว่ามันเป็นเพราะอะไรอ่ะเคยมีความคิดไหม
เคยมีความคิดมันเป็นเพราะอะไรเหมือนกันก็ยังหาข้อสงสัยของเล็กไม่ได้ค่ะ
หาข้อสรุปไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
หลายท่านก็เชื่อว่าไอ้ไข่มีจริงนะฮะส่วนใหญ่จะเชื่อว่าไอ้ไข่มีจริงแต่ก็มีบางท่านที่อาจจะไม่เชื่อ แต่นั่นก็คือวิจารณญาณของเขานอกจากไอ้ไข่นะท่านผู้ชมครับยังมีพญานาคอีกด้วยนะฮะที่คำชะโนดพญานาค สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับคำชะโนดมากมายหลายคนก็ไปแก้บนไปขอพรได้โชคได้ลาภสมความปรารถนาหลายคนก็บอกว่าไม่เห็นจะสมความปรารถนาเลยแล้วท่านล่ะครับคิดว่ามีจริงไหมไปดูบทสัมภาษณ์ครับ
พญานาคไม่เชื่อค่ะ
ไม่เชื่อนะ
เชื่อค่ะเชื่อ
เชื่อนะ
เพราะว่ารู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่แม่น้ำโขงอะค่ะ
อือฮึ
ก็เลยแบบคิดว่าน่าจะมีจริงค่ะ
เคยเชื่อไหมก็มีเชื่อบ้างเล็กน้อยค่ะ
เพราะอะไรถึงไม่เชื่อ
ก็มีคือญาติทางผู้ใหญ่ค่ะเคยเล่าให้ฟัง
ว่า
เล็กก็รับฟังมาว่าเขาเคยเห็นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เคยเห็นพญานาคเลยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะเขาอยู่มุกอะไรนะมุกดาหารนะคะ
มุกดาหาร
ในส่วนตัวในเรื่องของพญานาคนะคะถ้าแบบว่าตามที่แบบว่าปู่ย่าตายายเล่ามาก็เชื่อนะคะว่าพญานาคมีอยู่จริง ค่ะ
เพราะอะไรถึงเชื่อ
เพราะอะไรถึงได้เชื่อมันเหมือนเป็นตำนานนะคะ จากรุ่นสู่รุ่นจากปู่ย่าตายายเล่ามามันก็เลยปลูกฝังในส่วนตรงนี้ว่าพญานาคมีอยู่จริงแล้วก็ด้วยแบบเหมือนคนนู้นเจอเกล็ดพญานาคที่นั่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าพญานาคมีอยู่จริงค่ะ
พญานาคตามตำนานกล่าวไว้ว่า มีพญานาคซึ่งมีใจบุญกุศลอยากจะบวชเป็นพระอยู่ในสาวกของพระพุทธเจ้า กับพระพุทธศาสนาด้วยจิตใจอันเลื่อมใส เป็นยิ่งนัก ก็เลยแปลงร่างเป็นมนุษย์เพื่อจะไปขอบวชกับพระพุทธเจ้า แต่ กลับกลายร่างมาเป็นงูใหญ่ ชาวบ้านเลยตกใจกัน และงูใหญ่นั่นก็คือพญานาคนั่นเอง ได้ร้องห่มร้องไห้เสียใจที่ไม่ได้บวช ก็เลยขอ ให้พระพุทธศาสนาบอกว่า ก่อนที่จะบวชพระให้บวชนาคก่อน ทุกวันนี้ฮะท่านผู้ชมฮะพระพุทธศาสนาของเราก่อนที่จะมีการบวชพระจึงมีการบวชนาคนั่นเองครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับกับรายการเพื่อชีวิตที่ดีกว่าเนี่ยจะนำสาระความรู้ความบันเทิงมากมายหลากหลายรูปแบบมานำเสนอให้นะฮะ ท่านผู้ชมครับทุกวันนี้นะฮะเทคโนโลยีเนี่ยเจริญมากมายเลยโดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะฮะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นที่ดีอีกหนึ่งรุ่นที่ผมแนะนำมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่ารุ่นนี้ท่านผู้ชมเขาโทรเข้าโทรออกได้ถึง2ซิมฮะรองรับถึง 3G ไม่พอครับไปถึง 4G อยู่ในป่าอยู่ในเขาหรืออยู่ในมุมอับๆเนี่ยเขาก็สามารถโทรออกได้อย่างมั่นใจดังนั้นครับหน้าจอไปดูนะฮะนี่เดี๋ยวดูนะครับท่านผู้ชมครับหน้าจอเขาใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชมครับสามารถดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเล่น เฟซบุ๊ค เล่นออนไลน์พ่อค้าแม่ค้านะครับอยากจะนำไปขายของทางด้าน เฟซบุ๊ค ไลฟ์สดอย่างเงี้ยนะฮะท่านผู้ชมครับ จอเขาใหญ่มากขายของได้อย่างสบายใจเลยละครับเพราะว่าหน้าจอใหญ่ถึง 6.22 นิ้วเกือบจะเท่าแท็บเล็ตแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับและที่สำคัญครับแรมแรงมากแรงถึง2กิกะไบต์ความแรงของแรมเนี่ยน้องๆโน้ตบุ๊กเลยนะฮะแรมถึง2กิกะไบต์เนี่ยไหลลื่นปื๊ดปื๊ดเลยนะครับนี่นะฮะสมมติว่าเราอยากจะทำงานนะครับเขาก็สามารถลื่นไหลได้อย่างสบายใจนั่นเองนะครับทีนี้มาดูรอมนะฮะความจุเก็บของรอมเนี่ยรุ่นนี้ให้มาใหญ่มากใหญ่ถึง32กิกะไบต์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเก็บภาพถ่ายภาพนิ่งภาพวิดีโอเนี่ยด้วยความคมชัดสูงนะฮะได้เป็นพันๆภาพเลยแหละครับเอาละครับมาดูครับท่านผู้ชมเขาสามารถสแกนใบหน้าได้ด้วยนะฮะเจ้าของเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะขโมยไปใช้หรือแอบดูข้อมูลของเราเพราะเขาจะจดจำใบหน้าเจ้าของเท่านั้นนะฮะแบตเตอรี่รุ่นนี้นะฮะมาดูนะครับท่านผู้ชมครับแบตเตอรี่รุ่นนี้ทนมากให้มาถึง 3,450 มิลลิแอมป์ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเล่น เฟซบุ๊ค เล่นออนไลน์ TikTok แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยท่านผู้ชมครับทนนานอย่างคุ้มค่าครับ Android นะครับก็เป็น Android 9 เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะฮะสามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆได้อย่างสบายครับไม่ว่าจะเป็นไทยชนะเราชนะหมอชนะก็โหลดได้อย่างมั่นใจครับรองรับ Micro SD card ถึง 64 กิกะไบต์ครับมี Wi-Fi ไว้เล่นอินเทอร์เน็ตฟรีด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีบลูทูธอ่ะไปดูการดีไซน์กล้องครับ กล้องหน้านะฮะนี่ความคมชัดของเขาสุดยอดครับให้มาถึง5ล้านพิกเซลและกล้องหลังนะฮะให้ความคมชัดมาถึง8ล้านพิกเซลการดีไซน์กล้องเนี่ยท่านผู้ชมเหมือนโทรศัพท์ที่แพงๆหลักหมื่นเลยนะฮะท่านผู้ชมครับแต่วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับอ้าวไปดูใครเห็นก็ต้องนึกว่าราคาแพงมากมายแต่วันนี้เอาไม่ถึงหมื่นเอาไม่ถึง 9,000 เอาไม่ถึง 8,000 7,000 6,000 5,000 4,000 3,000 ก็ไม่ขาย 2,000 ยังแพงไปเลยร้อยสายร้อยท่านแรกถ้าใครโทรมาติดนะฮะให้เป็นเจ้าของไปเลยครับเพียง 1,999 บาทขอย้ำนะฮะราคาปกติเนี่ยใครเห็นก็ต้องนึกว่าราคาแพงมากมายแต่วันนี้ให้เป็นเจ้าของไปเลยครับในราคาเพียง 1,999 บาทแล้วถ้าโทรติดที่เบอร์นะฮะ 02 3789 555 เบอร์ที่ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้ท่านผู้ชมครับเรารีบจัดส่งสินค้าไปให้ที่บ้านนะฮะแล้วค่อยชำระค่าสินค้าที่บ้านได้เลยนะฮะให้เป็นเจ้าของไปนะครับในราคาเพียง 1,999 บาทจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานนะฮะส่งให้ถึงบ้านเลยครับท่านผู้ชมครับช่วยค่าจัดส่งหน่อย200 200 นี้ไม่ได้ไปไหนนะครับท่านผู้ชมซื้อ1เครื่องสำหรับมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดในราคา 1,999 บาทเนี่ยแถมฟรีนาฬิกาให้ไปเลยครับอีก1เรือนนาฬิกามีทั้งของผู้ชายแล้วก็ของผู้หญิงนะฮะของผู้หญิงมีเพชรด้วยนะฮะเมื่อเพชรโดนกระแสงไฟเนี่ยท่านผู้ชมเพชรจะฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงสุดสวยหรูอลังการสวมใส่ไปประชุมไปสัมมนาดูหนังฟังเพลงกับคนรักเนี่ยโอ้โหเลิศงามแล้วก็ดูเหมาะกับมาตรผู้นำเป็นยิ่งนักครับของผู้ชายก็สวยนะฮะท่านผู้ชมครับปกตินาฬิกาที่แถมเนี่ยราคาหลักพันแล้วนะฮะแต่วันนี้แถมให้ฟรีเมื่อสั่งซื้อมือถือ1เครื่องแถมฟรีนาฬิกา1เรือนไม่ต้องไปโอนเงินที่ไหนรีบโทรมาด่วนนะฮะที่เบอร์ 02 3789 555 เราจะส่งสินค้าไปให้ที่บ้านแล้วให้ท่านค่อยชำระค่าสินค้าที่บ้านดังนั้นนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านเห็นว่าดีเห็นแล้วสวยเห็นแล้วอยากได้อยากให้รางวัลชีวิตเนี่ยเงินแค่ 1,999 บาทเนี่ยให้รางวัลชีวิตนะครับเราไปกินเราไปเที่ยวเราให้คนอื่นยืมเงินเนี่ยหมดยิ่งกว่านี้แต่วันนี้มือถือดีๆอย่างเงี้ย 1,999 บาทรีบโทรมาด่วนก่อนที่สินค้าจะขาดตลาดซื้อ1แถม1ซื้อมือถือแถมนาฬิกาให้ฟรี1เรือนเลือกเอาไปเลยครับว่าจะเอาของสุภาพบุรุษหรือของสุภาพสตรีครับเอาละครับทุกวันนี้นะฮะเดี๋ยวของขาดตลาดนะฮะไปหาซื้อที่อื่นเนี่ยแพงมากมายแต่วันนี้เพียง 1,999 บาทโทรออกได้2ซิมดูหนังฟังเพลงเล่นถึง 3G 4G สบายใจหน้าจอใหญ่ถึง 6.22 นิ้วแรมแรงถึง2กิกรอม32กิกสแกนใบหน้าเจ้าของได้อย่างเงี้ยนะฮะท่านผู้ชมครับแบตเตอรี่ก็ทนด้วย Android 9 เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะฮะให้เป็นเจ้าของเพียง 1,999 บาท ก่อนที่สินค้าจะขาดตลาดครับ ซื้อ 1 เครื่องแถมนาฬิกา 1 เรือน ช่วยค่าจัดส่งด้วย 200 สินค้าแตกหักพังภายใน 7 วัน เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลย ภายใน 1 ปีซ่อมฟรีค่าแรงครับ เรามีตัวตนเราเป็นคนไทย ดังนั้นมีการรับประกันอย่างมั่นใจ ถ้าไปหาซื้อที่อื่นนะ ในอินเทอร์เน็ตนะครับพ่อแม่พี่น้องไปหาตัวคนรับประกันเนี่ยยาก แต่วันนี้ผมยืนอยู่ตรงนี้ มีปัญหาเปลี่ยนให้เลยครับ ภายใน 7 วัน ภายใน 1 ปี ถ้ามันเลย 7 วันไปแล้ว ซ่อมฟรีค่าแรงครับ